สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ได้ต้นพันธุ์ของ หมาน้อยนะฮะหรือต้นกรุงเขมานะฮะ เพื่อที่จะนำมาปลูกใน สวนป่าของผม นะซึ่งสวนป่าตรงนี้เนี่ยก็มีทั้งไม้พยุงไม้แดง ไม้กันเกลาไม้ยางนา และอีกหลายๆไม้นะทั้งประดู่ป่าประดู่แดง นะฮะ ซึ่ง ในสวนป่าเนี่ยเราก็ไม่ปล่อยให้ มีเฉพาะต้นไม้ที่เราปลูกอย่างเดียวนะฮะเราก็นำพืช ที่ สามารถขึ้นได้เขาเรียกว่าไม้ให้มีหลายระดับนะฮะระดับใต้ดิน บนดิน เหนือดินและสูงขึ้นไปนะฮะเขาเรียกไม้สี่ระดับนะฮะ ตอนนี้เราก็มาปลูกไม้ที่ในระดับที่ อยู่กับพื้นนะฮะแต่ว่ามันจะ ต้นหมาน้อยมันจะเป็นเครือนะฮะมันจะ พันขึ้นมา ในต้นไม้หลักที่เราปลูกไว้นะฮะการปลูกก็ง่ายฮะก็ไปสั่ง ซื้อต้นพันธุ์มาจากใน Lazada นะฮะต้นหมาน้อยหรือต้นกรุงเขมานะฮะผมสั่งมาก็สักวัน 2-3 วันก็ส่งมาให้นะการปลูกก็ง่ายๆนะ ก็ขุดหลุมนะฮะ พอขุดหลุมเสร็จนี่ก็ นะ ก็ต้นมันลงเลยนะ นี่ก็พยายาม เอาหน้าดินที่มันมีปุ๋ยนะ มากลบใส่ นะ ก็ปลูกง่ายๆครับ ปลูกมันปลูกต้นไม้ทั่วไปนะฮะ แต่ว่าก็ให้ มันอยู่ใกล้กับ ต้นไม้หลักที่จะให้เลื้อยขึ้นด้วยนะครับ ว่าเวลามันโตขึ้นมา แทงยอดมาแล้วมันก็มาพัน ต้นไม้หลักนี่ขึ้นไปนะฮะ ซึ่ง ต้นหมาน้อยหรือต้นกรุงเขมานะฮะ จะเป็นปลูกไว้ ใช้ทำอาหารนะฮะ โดยใช้ใบนะฮะ มาขยี้ขยี้ เหมือนกับใบยะนางนะฮะมาขยี้ขยี้แล้วก็ กรองเอา เฉพาะน้ำมันนะฮะ แล้วสักพักน้ำที่ขยี้ออกจากใบนี่ก็จะกลายเป็นวุ้น เราก็มาทำยำหรือมาทำลาบ เขาเรียกลาบหมาน้อยนะฮะอร่อยครับเป็นพื้นอาหารพื้นบ้านอีสานที่ คนอีสาน จะรู้จักดีนะฮะ ใช้ทำลาบทำยำอร่อยครับผม ครับ แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ